สายนะครับให้ม้วนขึ้นด้านบนนะห้ามเอาลงล่างลงล่างอย่างนี้ไม่ได้นะเพราะว่า อนาคตอาจจะทำให้สายขาดในได้นะมันจะมีเดือยนะเนี่ยจะมีร่องเดือยอยู่ ถ้าเราตั้งค่าไว้แบบไหนนะครับเปิดเครื่องมาก็จะอยู่แบบนั้นนะ เพราะบางท่านเปิดไว้เพื่อจะให้รู้ว่าเครื่องยังทำงานอยู่นะครับ All tone นี่ก็คือไล่เสียงตาม ID นะ ID ต่ำก็จะเสียงต่ำ ID สูงก็จะเสียงสูง เป็น Recovery Speed นะฮะ บางท่าน เรียก speed จานนะฮะซึ่งใน XTERRA Pro เนี่ยมี speed 1 2 3นะดูโหมดการค้นหาจะมี3โหมดหลัก6โหมดย่อยนะฮะจะมีตัวนี้ นะฮะ ตัวนี้เป็น All Metal นะครับนี่ ก็คือ ดังทุกอย่างนะว่าจะเป็นแร่หรือเหล็กสนิมแต่ว่าทางโรงงานเขาตั้งค่ามาให้แล้วนะ สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องนักล่าใต้พิภพพบกับผมเบลปีนัทอีกเช่นเคยนะครับถ้าจะชูนิ้วทำไมเนี่ย <laughs> ครับ EP นี้นะครับผมก็พาท่านผู้ชมนะมาเปิดตัวนะ แกะกล่องประกอบเครื่องเจ้า MINELEB XTERRA Pro นะครับใน ราคาเพียงแค่ 18,900 บาทเท่านั้นเองนะครับ นะเท่านั้นเองฟังมันถูกเลยนะ แล้วก็จริงๆอ่ะ เครื่องรุ่นนี้นะครับออกขายแล้วที่ต่างประเทศนะตั้งแต่ช่วงต้นปีแล้วแต่ว่าเพิ่งจะเข้าไทยช่วงเมษายนนี้เองนะเดี๋ยวเรามาดู รอบๆกล่องนะครับเดี๋ยวนี้ไม่มีระบบไฮดรอลิกนะเราไฮโดรมือแวบนี่ดูรอบๆนะ นะครับนี่รอบๆกล่องฮะ นี่ นะครับ อย่างรวดเร็วนะฮะ เดี๋ยวเรามาดู ด้านในกล่องนะครับว่ามี อะไรบ้างนะครับแล้วจะมีคุณสมบัติยังไงนะโอเคมาดูกันครับ เนี่ยแกะกล่องกันเลยนะครับแวบเนี่ย จะเจอนะครับพวกคู่มือนะฮะนี่ แกนนะ นี่โอ้โห นะที่พักแขนนะ มีแกน นี่เป็นสายชาร์จนะฮะสายชาร์จแล้วก็จะมี ตัวล็อกที่พักแขนนะจะเป็น หกเหลี่ยมนะจะมีหกเหลี่ยมมาให้ด้วยนะมีหัวมีจานนะเดี๋ยวเรามาประกอบเครื่องกันเลยนะ นี่ครับของอุปกรณ์จากกล่องก็มีแค่นี้นะครับมีไม่เยอะนะก็ประกอบง่ายก็จะเหมือนเครื่องทั่วๆไป นะแต่ว่าตรงที่พิเศษก็คือดูแกนนะนี่ตัวนี้เป็นสี่เหลี่ยมนะ แต่ตรง ที่จะยึดกับจานเนี่ยนี่เป็นนะเป็นกลมอันนี้เป็นเหลี่ยมนะ เข้าท่าเลยเกิน ใส่เข้าไปเนี่ย เนี่ย น้ำหนักก็โอเคนะครับเบาน้ำหนักประมาณ 1.3 กิโลนะโอเคครับก็มาดู หัวนะครับนี่หัว เนี่ยปลดตัวนี้ เป็นปลดเร็วนะปลดเร็วเนี่ยตัวนี้เนี่ย เราก็สอดเข้าด้านนี้เลย นี่เนี่ย สอดเข้าได้เลยนะ ได้ตำแหน่งแล้วก็ล็อกนะครับนี่ เนี่ยล็อกได้เลยนะแล้วก็ใส่ที่พักแขนนะ ที่พักแขนก็ สุบเข้าไปโอ้ไม่ใช่สุบบ้านผมเรียกสุบนะคือใส่เข้าไปฮะนี่เข้าแล้วนะแล้วก็จะมี นี่นะครับ เนี่ย จะมีน็อตให้นะครับมีประแจให้เป็นหกเหลี่ยมนะฮะ ใส่ง่ายนะนี่ใส่เข้าไป ขันเข้าไปเอกเอกเอกเนี่ย อุ้ย มือไม้สั่นนะอันนี้ อยู่ใกล้สาวสวย แต่กล้องสาวสวย <laughs> เดี๋ยวขันพอตึงๆไว้ก่อนแล้วกันนะ โอเคครับ จากนั้นนะฮะ นี่ดูจานครับ นี่ หมุนออกนะจานนี้จะเป็นเหมือนของไพรีนะ ไพรี540ช่วงระหว่างที่เราบรรยายเนี่ยอาจจะมีเสียงดนตรีเข้ามาบ้างนะครับว่าวันนี้ เป็นวันสงกรานต์นะนี่ดูนาฬิกาเนี่ยวันที่14นะ14 เดือน 4นะครับวันที่อัดคลิปนะนี่ นะหลายท่านอาจจะเล่นน้ำอยู่แต่ผมก็มารีวิวให้พี่น้องได้รับชมกันนะใส่ลูกยางเข้าไป นะ นะฮะ นี่ ให้จุกนี้นะฮะจุกเนี่ยอยู่ทางซ้ายมือนะ ใส่เข้าไป เนี่ยเล็งรูให้ตรงนะ นี่ ใหม่ๆก็จะฟิตนิดนึงนะ นี่ พอเล็งรูตรงปุ๊บเราก็ ใส่ น็อตยึดจานเข้าไปนะ หมุนเข้าไปเลยนะนี่ พอคั้นเสร็จ นะนี่ก็ สายนะครับให้ม้วนขึ้นด้านบนนะห้ามเอาลงล่างลงล่างอย่างนี้ไม่ได้นะเพราะว่า อนาคตอาจจะทำให้สายขาดในได้นะก็จะเกิดแรงเครียดนะเกิดเวลาหักได้ให้คล้องขึ้นด้านบน เรามาดูนะครับการใส่ connector นะตัวนี้เรียก connector นะมันจะมีเดือยนะเนี่ยจะมีร่องเดือยอยู่ เห็นร่องไหม นะแล้วตรงเนี้ยจะมีเดือยเหมือนกันนะดู ซูมมาใกล้เห็นไหม จะมีเดือยนะ จะมีเดือยอยู่ด้านบนนะบางท่านอาจจะฝืนนะครับไม่ต้องฝืนนะบางท่านหาไม่ได้จะกดหักเลยก็มีนะนี่ แค่เอาเดือยล็อกมาด้านบนนะใส่เข้าไป แล้วก็หมุน แค่นี้เองนะครับเรียบร้อยแล้วนะนี่ประกอบเครื่อง ง่ายมากนะ เนี่ย ง่ายมากเลยนะ เนี่ยสายชาร์จก็จะเหมือนNox นะครับ Nox แล้วก็ อะไรนะ Multicore นะฮะตัวเดียวกันเลยนะเนี่ย ตัวเดียวกันเลยนะ บล็อกเดียวกันเลยใส่กันได้ นะ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการ ตั้งค่าและการใช้งานของเจ้า XTERRA Pro กันครับโอเคไป ก่อนที่จะไปชมวิธีการตั้งค่าการใช้งานนะครับเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักคร่าวๆนะฮะกับ เจ้า MINELEB XTERRA Pro กันนะฮะ จริงๆแล้ว XTERRA Pro เนี่ยเป็นลูกหลานของ Xterra นะฮะในอดีตมีการนำเอารูปร่างของไพรีนะมาผสมกับ Equinox นะฮะ ซึ่งเกิดเป็น XTERRA Pro อย่างที่เราเห็นนะแต่เทคโนโลยีก็ยังเป็นแบบเดิมอยู่ครับว่า Xterra รุ่นก่อนเนี่ยก็เป็นความถี่เดียวนะฮะแล้วก็มาเป็น XTERRA Pro ก็ยังเป็นความถี่เดียวเช่นเดิม นะฮะ เป้าหมายในการ ทำเครื่องรุ่นนี้สร้างเครื่องรุ่นนี้ขึ้นมาก็คือ อยากให้มือใหม่เนี่ยที่เลือกที่ต้องการจะซื้อเครื่องเนี่ยอยากได้เครื่องที่ดีเครื่องที่คุ้มเครื่องที่ถูกก็คือซื้อรุ่นนี้จบเลยนะนี่คือจุดประสงค์หลักของ MINELEB นะฮะตัว body นะครับกันน้ำนะฮะ ทางโรงงานทางบริษัทเนี่ยเคลมว่าลงน้ำได้ลึกเท่ารุ่นพี่อย่าง Equinox นะก็ประมาณ3เมตร นะแต่คุณสมบัติเนี่ยอาจจะฟังขัดกับชื่อหน่อยเพราะชื่อนี่แปลว่าผู้เชี่ยวชาญทางบกนะ <laughs> และส่วน Air Test นะก็ผมก็ได้ทำไปใน EP ที่แล้วนะครับไปชมกันได้นะสเปคคร่าวๆก็เรียกว่าเทคโนโลยีหลักนะครับก็จะเป็น Pro Switch เป็นความถี่เดี่ยวเลือกได้นะแต่ว่าตั้งชื่อให้เท่ๆเฉยนะ Pro Switch ความถี่จะมี5กิโลเฮิรตซ์10กิโลเฮิรตซ์15กิโลเฮิรตซ์นะแต่ว่าถ้าเป็นในโหมด beach นะโหมดชายหาดก็จะได้เลือกได้แค่8กิโลเฮิรตซ์อย่างเดียวน้ำหนัก1กิโล3ขีดนะมีสั่นมีเสียงมีไฟฉายนะจาน DD ก็จาน double D 12 นิ้วนะ3โหมดการค้นหาทุ่งนาสาธารณะชายหาดภาคความไวความไวนี่คือความลึกนะฮะได้1ถึง25แล้วก็ID เนี่ยจะมีตั้งแต่-19ถึง99นะถือว่าละเอียดนะครับผม อ่ะโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูการ ตั้งค่าการใช้งานนะครับของเจ้า MINELEB XTERRA Pro นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูปุ่มหน้าจอก่อนนะก็จะมีเนี่ยครับปุ่มด้านข้างเป็นปุ่มเปิดเครื่องนะฮะเปิดเครื่องหรือรีเซ็ตเครื่องค่าโรงงาน นี่เป็นปุ่มไฟนะฮะไฟฉายไฟก็จะมีอยู่2ระดับจะมี ไฟสว่างมากนี่ขึ้นสีออก ชมพูส้มๆนะฮะแล้วก็ ไฟอ่อนก็จะจางๆนะแล้วก็จะมีไฟฉายด้านนี้นะฮะตัวนี้จะเป็น ตัวเชื่อมหูฟังบลูทูธนะฮะใช้ได้กับรุ่น Equinox นะ600 700 800 900นะฮะแต่ใช้กับรุ่นอื่นก็ได้แต่ว่าต้องเป็นหูฟัง aptX นะฮะถึงจะเชื่อมต่อกันได้ นะตัวนี้จะเป็นบวกลบนะฮะเปลี่ยนโหมด นี่ all metal นะฮะชี้เป้าเลือกความถี่บวกลบเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ เริ่มจากการเปิดเครื่องนะฮะกด ปุ๊บปล่อยแล้วก็ปล่อย เนี่ย นี่ครับ ถ้าเราตั้งค่าไว้แบบไหนนะครับเปิดเครื่องมาก็จะอยู่แบบนั้นนะแต่เราจะเริ่ม รีเซ็ตค่าโรงงานใหม่เลย ให้เราปิดเครื่องก่อนนะอันดับแรก ต่อไปนะครับ การรีเซ็ตค่าโรงงานคือการกดปุ่มเปิดเครื่องค้างไว้นะอย่าเพิ่งปล่อยนะครับกดค้างไว้ นี่ฮะ จะหมุนจิ้วจิ้วจิ้ว นี่จนกว่าจะขึ้น FP นะครับแล้วก็ปล่อยมือออก นี่ก็คือการเซตค่าโรงงาน นะฮะนี่นะครับเดี๋ยวเราจะลดภาคความไวลงตัวนี้จะเป็น เลือกภาคความไวนะครับความไวก็คือความลึกนะฮะจะมีถึง25นะ เนี่ยเดี๋ยวเราเซตไว้ที่ สักหนึ่งนะจะได้ไม่กวน นะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะ มาทำความรู้จักนะครับกับแต่ละปุ่มกัน นะฟันเฟืองนี่จะเป็นการตั้งค่าเครื่องนะ นี่ครับนี่เป็น เดี๋ยวผมขอเปิดเสียงดังๆก่อนนะ โอเค โอเคนะครับตัวนี้จะเป็น จูนอากาศนะฮะ เดี๋ยวออกไป ถ้าเราอยากกลับหน้าหลักนะสมมติเราไป หลายตัวนะเราอยากกลับหน้าหลักก็กดชี้เป้าเนี่ยออก โอเคนะครับเดี๋ยว เรามาดูนะครับนี่เป็นปุ่มจูนอากาศนะฮะ พอมาปุ๊บเราก็กด ปุ่มนี้แล้วก็ปล่อยมือออกเรายกเครื่องขึ้นฟ้านะครับอย่าให้เครื่องติดพื้นอย่าให้จานติดพื้นนะให้จานลอยจากพื้นดิน นะ ถัดมานะครับ ตัวนี้จะเป็น ground balance นะฮะก็คือกดถูกผิดค้างไว้แล้วก็ปั๊มจานกับพื้นตามปกติ นะเหมือนเครื่องทั่วๆไป ต่อไปก็จะเป็นอันนี้เสียงนะครับ volume เร่งได้ถึง25นี่ก็จะเป็น เสียงฮัมนะฮะเสียงฮัมเนี่ยเดี๋ยวเปิดให้ดูเปิดให้ฟัง เนี่ย เร่งได้ถึง25นะ25แต่ว่าเราเปิดไว้ที่0ดีกว่า เพราะบางท่านเปิดไว้เพื่อจะให้รู้ว่าเครื่องยังทำงานอยู่นะครับต่อไป นี่เป็นโทนเสียงนะฮะโทนเสียง จะมีอยู่เนี่ย1โทน2โทน5นะฮะมี all tone นะฮะ DB อันเนี้ย DP นะ Deep เดี๋ยวเรามาดูฮะแต่ละโทนทำงานยังไง นะฮะนี่ โทนหนึ่งนะครับหนึ่งโทนนะฮะเดี๋ยวมาดู นี่แหวนทองนะฮะกับฝา อันนี้จะเป็นเสียงโทนต่ำนะฮะเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นแหวนทองหรือฝา จะเป็นเสียงเดียวหมดนะฮะจะเป็นโทนต่ำ ต่อไปนะฮะ กดบวกแล้วเป็น2โทนโทน2นะฮะจะเป็นเสียงสูง ฟังเสียง เนี่ย นี่แหวนทองนะฮะ นี่ ฝาครับฝาเครื่องดื่ม เนี่ยฮะเสียงสูง จะเป็นเสียงสูงนะฮะ ต่อไปนะฮะ5โทนโทน5นะฮะ ก็จะไล่ระดับเสียง ตาม ID ของสิ่งของนะฮะ เนี่ย อันนี้นาฬิกานะ เนี่ยต่อไปนะครับก็จะเป็น all tone all tone นี่ก็คือไล่เสียงตาม ID นะ ID ต่ำก็จะเสียงต่ำ ID สูงก็จะเสียงสูง นะอย่างดูแหวนทองนะ นี่ ID สูงนะ อันนี้ก็ ID กลางๆนะ เนี่ยเดี๋ยวให้ดู ID นะ ID เนี่ย ID 70 กว่านะ แหวนทอง 80 กว่าไหมเสียงจะสูงกว่านะ เดี๋ยวดูนาฬิกาครับนาฬิกา นี่ ID เท่าไหร่ ID 30 กว่า นี่จะเป็นเสียงต่ำนะฮะเดี๋ยวกลับไปที่โทนเสียงเหมือนเดิม ต่อไปนะครับก็จะเป็น นี่ เสียง deep นะฮะเสียงลึกถ้าวัตถุอยู่ใกล้กับจานก็จะเสียงดังถ้าอยู่ไกลกับจานก็จะเสียงตื้นเฮ้ยเสียงเบานะเสียงเบาเนี่ย อันนี้คือใกล้จานนะ ถ้าไกลออกก็จะนี่เสียงบางๆบางๆนี่คือเนี่ย ทำให้รู้ว่าของอยู่ลึกนะฮะเนี่ย สำหรับเอาไว้เช็คได้ว่าเฮ้ยของชิ้นเนี้ยอยู่ใกล้จานหรือยังอยู่ไกลจานอยู่นะ เนี่ย เสียงบาง นี่เสียงใกล้จานนะเสียงใกล้จาน นะฮะโอเคต่อไปก็ จะเป็นเดี๋ยวผมปรับไว้ที่2ดีกว่า2โทนโทน2ไม่รู้เรียก2โทนหรือโทน2อ่ะ <laughs> นี่เป็นตัดขยะนะครับบวกลบนะฮะสมมติ หมายเนี้ย เราไม่อยากได้แหวนทองนะเราอยากหาแต่เหรียญ5นะเนี่ย หา เนี่ยหมายนี้เราไม่อยาก ได้ แหวนทองเราอยากได้แต่เหรียญ5นะฮะดู ID แหวนทองนะ อยู่ที่80กว่าๆ80ต้นๆนะฮะ เราก็ เข้าไปที่ นะฮะ เมื่อกี้ ID อะไรนะ80นิดๆนะ80 81แล้วก็เลื่อนบวกไปเรื่อยๆเนี่ยจนค่าถึงที่80นะฮะนี่เห็นไหม ตรงนี้นะเราก็กดบวกลบ1ครั้งถูกผิด1ครั้ง นะ ไปอีกทีหนึ่ง นี่84นะเผื่อกระโดดเผื่อไว้ นี่ เดี๋ยวมาลองดูนะครับว่าแหวนทองดังไหม เนี่ยแหวนทองไม่ดังแล้วนะ เนี่ยคือหมายนี้เราไม่อยากได้แหวนทองเราอยากได้แต่เหรียญ5นะเนี่ย นี่แหวนทองไม่ดังละแหวนทองหายนะเดี๋ยวมาดู หน้าจอนะครับ เนี่ยไม่ขึ้นเลยหายเลยหายจากการค้นหาเลยนะครับแหวนทอง นี่คือแหวนทอง2สลึงนะนี่ เดี๋ยวเราถ้าเราอยากให้แหวนทองกลับมานะครับก็กลับไปที่ เนี่ย เราก็เลื่อนมาตรงนี้มันอยู่แล้วนะเราก็กดถูกผิด1ครั้งปุ๊บ กดลบถอยกลับมาครับถูกผิด1ครั้งปุ๊บ เมื่อกี้ฟันหลอนะครับตอนนี้ฟันเต็มแล้วนะฮะมาดูแหวนทองนะครับแหวนทอง จะดังไหมนะ นี่แหวนทองกลับมาดังปกตินะครับนี่ง่ายๆนะครับวิธีการตัดขยะ ต่อไปนะครับ เป็น Recovery Speed นะฮะ บางท่าน เรียก speed จานนะฮะซึ่งใน XTERRA Pro เนี่ยมี speed 1 2 3นะ speed 1 2 3 ต่างกันยังไงฮะ speed 1ก็คือ สำหรับ หาของลึก นะฮะเป็นการประมวลผลที่ค่อนข้างแน่นอนแล้วก็ลึก นะฮะ ถ้า speed 3เนี่ยอันนี้สำหรับประมวลผลได้รวดเร็วนะเช่นของอยู่ติดกัน นะของติดกันเช่นแหวนทองเหรียญบาทเหรียญ5เหรียญ10อยู่ใกล้กันนะตัวนี้จะประมวลผลได้เร็วคือจะดัง 3-4 ชิ้นพร้อมกันได้ นะแต่ว่าจะสูญเสียความลึกไปแต่ว่าถ้าเป็น speed 1สมมติของอยู่ติดกัน2ชิ้นนะของติดกัน2ชิ้นอาจจะดังแค่ชิ้นแรกแต่ชิ้น2ไม่ดังนะเพราะว่าประมวลผลไม่ทันแต่ว่าจะได้ความลึกที่เยอะ เหมาะสำหรับงานโบราณนะแต่ว่าถ้าหาพวกงานน้ำตกงานสนามบอลโรงเรียนก็ควรใช้ speed 3นะ speed จาน3นะ ต่อไปออกมาข้างนอกก่อนนะ นี่ โอเคนะครับมาดูโหมดการค้นหาจะมี3โหมดหลัก6โหมดย่อยนะครับจะมี park นะครับ park 1 park 2นะทุ่งนานะ field 1 field 2แล้วก็3นะ beach นะครับชายหาด1ชายหาด2นะครับการใช้งานก็ขึ้นอยู่กับหน้างานนะ ตรงนี้เป็นตัวเลือกความถี่นะเนี่ย15 5 10 15นะฮะ5ก็ไว้สำหรับหาของลึก นะฮะ10ก็เหมาะสำหรับเดินพวก หาน้ำตกชายหาดงานโรงเรียนนะฮะตัวนี้ ส่วน15นี้ก็คือไปหาของชิ้นเล็กนะครับเช่นตุ้มหูทองเล็กๆจิวเวลรี่เล็กๆนะฮะแต่ว่าจะสูญเสียความลึก นะถ้าได้ความลึกที่เยอะสุดก็จะเป็นอุ้ย โทษทีนะกดผิด นี่ถ้าได้ความลึกเยอะสุดนะก็จะเป็น5กิโลเฮิรตซ์นะลึกสุดเลยแต่จะมีเสียงรบกวนจากแร่บ้าง นะ10นี้กลางๆแต่ว่าถ้าหาของเล็ก ควรใช้15กิโลเฮิรตซ์นะฮะ แต่ว่าจะสูญเสียความลึกไปนะ โอเคนะครับโอ้กดผิดอีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวมาดู เนี่ยแล้วก็ เนี่ยเหมือนกันนะครับความถี่แต่ถ้าเป็นโหมด beach นะครับ beach มาดู beach นะความถี่นะ นี่ความถี่ใน beach นะ จะมี ความถี่เดียวนะครับ beach 1นะครับ มี beach 2นะจะมีความถี่เดียวนะครับ beach 1กับ beach 2นะ ชายหาด1ชายหาด2มีความถี่เดียวคือ8กิโลเฮิรตซ์ นะแต่ถ้าเป็นตัวอื่นก็มีหลายความถี่ให้เลือก เนี่ย อ้าวมากดตัวนี้ละสับสนสับสนขอโทษทีครับขอโทษที <laughs> เนี่ยจะมี โอเคนะครับการใช้งานก็เบื้องต้นก็มีประมาณนี้อ๋อเดี๋ยวลืมตัวนี้ นะฮะ ตัวนี้เป็น all metal นะครับนี่ ก็คือ ดังทุกอย่างนะว่าจะเป็นแร่หรือเหล็กสนิมแต่ว่าทางโรงงานเขาตั้งค่ามาให้แล้วนะ เพราะว่า ส่วนมากตัวติดลบเนี่ย ID มันจะ ID จะมี19ลบ19นะถึง99ส่วนมากลบนี่ก็จะเป็น แร่แล้วก็เป็นพวกเหล็กสนิมนะทางโรงงานตัดมาให้แล้วแต่ว่าถ้าเราอยาก ดังทุกอย่างก็นี่กดเกือกมานะฮะ แล้วก็การเชื่อมต่อหูฟังบลูทูธกด1ครั้ง เนี่ย จะขึ้นบวก หูฟังบวกนะฮะสำหรับเชื่อมหูฟังบลูทูธ aptX นะฮะ นี่ ก็ไม่มีอะไรมากครับคร่าวๆง่ายๆนะ ไฟไหนไฟนี่เนี่ยไฟสว่างมาก ไฟสว่างน้อยอันนี้ปิดไฟถ้ากดค้างไว้ จะเป็นนี่ไฟฉายขึ้นนะไฟฉายจะขึ้นอยู่ด้านหลังเนี่ย เดี๋ยวจะปิดไฟฉายนะครับกดค้างไว้ โอเคครับง่ายๆไม่มีอะไรซับซ้อนนะถือว่าใช้ง่ายมากสำหรับเครื่องรุ่นนี้ นะครับโอเคนะครับตอนนี้เราก็ได้มาทำความรู้จักกับเจ้า MINELAB XTERRA Pro นะเบื้องต้นแล้วนะครับก็ถือว่าตั้งค่าง่ายนะครับตั้งค่าไม่ยาก นะเหมือนไพรี แต่อาจจะเยอะกว่าไพรีนิดนึง นะซึ่งไพรีก็ตั้งค่าง่ายตัวนี้ก็ตั้งค่าง่ายเช่นกัน นะครับ ในเจ้า MINELAB XTERRA Pro โอเคนะครับหากท่านผู้ชมนะสนใจสั่งซื้อเครื่องตรวจจับโลหะนะครับสามารถติดต่อได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นด้านล่างนี้เลยนะครับหรือสแกน QR Code Line ได้ที่มุมด้านนี้ของจอนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในคราวหน้าเดี๋ยวมาดูกันว่า EP หน้าผมจะพาท่านไปล่าสมบัติที่ไหนนะครับ EP นี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
A1MAX ลึกกว่าถูกกว่าราคาเพียง 1,590 บาท A1MAX อัปเกรดจานกันน้ำราคา 1,890 บาท X5 หาทองระดับนักล่ามืออาชีพราคาเพียง 6,900 บาท X10 Pro ลงน้ำได้ทั้งตัวราคา 8,500 บาท Q30 ราคา 11,490 บาท แถมตัวชี้เป้ากันน้ำแถมหูฟัง ไพรี440 ราคา 16,900 บาท Nox 600 ราคา 25,000 บาท Nox 800 ราคา 35,000 บาท Nox 700 ราคา 35,000 บาท Nox 900 ราคา 46,000 บาท Legend WHP ราคา 28,000 บาท Legend Pack Pro ราคา 33,000 บาท MINELAB Multicore ลึกสุดใจราคาเพียง 72,000 บาท